สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพนุกรรม ขอพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี กันย์ในเดือน มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ไพ่ใบนี้ได้ไพ่ หกไม้เท้านะครับผมหกไม้เท้า ความจริงไพ่หกไม้เท้าเนี่ยผมจะบอกว่า อ่าเป็นไพ่ที่ อ่า ไพ่ฉลองชัย ความจริงไม่ถือกับว่าฉลองชัยทีเดียวนะมันหมายถึงว่ากำลังเข้าสู่เส้นชัยไพ่ใบที่สองหมายถึง The Star อ่ามันก็คือ The Star นั่นแหละแต่ว่านี้บอกคร่าวๆว่ามันคือ The Star ได้ยินแบบนี้คงโล่งใจหน่อยนึงว่าเป็นไพ่ที่ดีแต่ความจริงผมจะบอกทีหลังว่ามันคืออะไรแต่ผมจะบอกว่าการทำนายไพ่เนี่ยหลายคนคงรู้แล้วว่าไพ่นี้คืออดีต ที่ผมจะทำนาย นะครับผมอดีตก็คือหมายถึงว่าห้าเดือนก่อนหรือว่าสี่เดือนก่อนสามเดือนก่อนที่จะถึงเดือนมีนาคมก็คือไพ่ที่สองคือมีนาคมไพ่ใบที่สามอนาคตที่ถัดจากเดือนมีนาคมไปเริ่มทำนายพื้นดวงรวมไปในสามใบนี้ด้วยเลยเริ่มทำนายเลยนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ไพ่ใบนี้คือ ความจริงหกไม้เท้านี่เป็นไพ่ที่เห็นไหมชอบใบลอยเร็วผูกไว้กับ เนี่ยผูกไว้กับตรงนี้ผูกไว้กับไม้เท้าอยู่ จึงบอกว่าผู้ชายคนนี้กำลังจะเข้าสู่เส้นชัยแล้ว มันหมายถึงว่า จริงๆแล้วดวงอ่ะคุณไม่ต้องคิดมากหรอกที่ผ่านมาสำหรับราศีกันเนี่ย อาจจะเป็นอดีตความจริงอดีตได้ได้เท่าไหร่ก็ได้นะยังไงก็ตามนะก่อนที่จะถึงเดือนมีนาเนี่ยดีครับ มันหมายถึงว่าเป้าหมายกำลังเข้าสู่เส้นชัยมันกำลังจะสำเร็จไม่ได้แปลว่าสำเร็จแบบว่าครบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าแสดงว่าสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณคาดหมายสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยมันมีแนวโน้มว่าเกือบสำเร็จแล้วมันไม่ได้ว่าเกือบสำเร็จแบบว่าเฮ้ยจะสำเร็จแล้วพรุ่งนี้สำเร็จเลยมันไม่ใช่แบบนั้นแสดงว่ามันก็ไปได้เปราะหนึ่งบางคนอาจจะถึง สามสี่ เปราะบางคนก็อาจจะเกือบสำเร็จเลยแสดงว่ามันสำเร็จไปแล้วนั่นเองมีแววแนวโน้มที่จะสำเร็จบางคนอาจจะเฮ้ยการลงทุนไม่ไปไหนสักทีสิ่งที่ฉันลงทุนธุรกิจไว้ตรงที่ดินตรงนี้ไม่เคยสำเร็จเลย เป็นไปไม่ได้จึงบอกว่ามันต้องสำเร็จไปแล้วหลายเปราะหรือว่ากี่เปราะก็แล้วแต่มันต้องเห็นความคืบหน้าหรือโปรเจกต์สตาร์ทอัพโปรเจกต์อะไรต่างๆที่ทำอยู่เนี่ยมันต้องเห็นความคืบหน้า ไปแล้วหลายระดับผมไม่รู้ว่าทำอะไรบ้างหรือลงทุนอะไรแล้วแต่อาจจะไปลงทุนหุ้นลงทุน ลงทุนจิวเวลรี่ลงทุนทองคำ ลงทุนในเหมืองลงทุนในอะไรลงทุนอะไรผมไม่รู้ไม่ทราบแต่ว่าแสดงมันต้องสำเร็จอ่ะมันมีแววแนวโน้มที่จะสำเร็จแล้วไม่ได้ทำคนเดียวด้วยนะผมใช้คำนี้ เห็นไหมว่าไปกับคณะแล้วก็ต้องมีมากกว่าหนึ่งคนแน่นอน จึงบอกว่าคุณคิดอะไรล่ะ คุณท่านหวังทำอะไรล่ะ มันแสดงว่าแนวโน้มดีสำเร็จ และใบที่สองเดอะสตาร์เดี๋ยวผมจะพูดไว้ และอย่างหนึ่งคือจะบอกว่าพื้นเพของราศีกัน ราศีกันเป็นคนที่มีวาจาสิทธิ์ พูดอะไรมักจะเป็นไปตามนั้น คิดอะไรมักจะเป็นไปตามนั้น เป็นคนที่มีวาจาสิทธิ์เรื่องแค่คิด ถ้าเขาปรารถนา แบบไม่มีข้อแบบผมใช้คำนี้นะ ถ้าเขาไม่มีข้อที่แบบเคลือบแคลงใจ เขามีลางสังหรณ์ว่าแบบนี้ต้องใช่แบบนี้ต้องใช่ มักจะเป็นไปตามที่ราศีกันคาดคิด แต่ผมจะแนะนำว่าถ้าเกิดยิ่งพูดออกมาเป็นลายลักษณ์อักษร หรือ ลายลักษณ์อักษรไม่ใช่เรื่องเขียนอย่างเดียว แต่เขียนด้วยก็ได้ ถ้าเขาพูดออกมา เช่นสมมติเขาประกาศสิทธิ์คำพูดเขาออกมา เช่นว่าน่าจะเป็นแบบนี้ น่าจะเป็นอย่างนี้ หรือบางทีเลยยืนยันว่าต้องเป็นแบบนี้แน่นอน ก็มักจะเป็นไปตามที่ราศีกันคิด หรือพูดออกมาเนี่ยแหละ ถ้าเกิดพูดออกมาอย่าไปพูดในเชิงลบ หรือพูดในเชิงไม่ดีสบถตัดพ้อต่อว่า เพราะมันจะเป็นไปตามที่คุณพูด เป็นคนวาจาสิทธิ์ว่างั้นเถอะ ดาวก็คือราศีพุธ เอ้ย ดาวก็คือดาวพุธ อืม มันเป็นดาวที่แบบ จะเป็นคนที่แบบว่า อารมณ์แปลกๆอ่ะ ใช้คำนี้อารมณ์สองแง่สองง่ามก็ได้นะ อารมณ์เหมือนกับ แบบเดาไม่ถูกอ่ะ จะบอกว่าราศีกัน เดี๋ยวผมจะอธิบาย อย่าเพิ่งเข้าใจผิด จึงบอกว่าราศีกันเป็นคนที่ วาจาสิทธิ์ในทางที่แบบว่าห้ามพูดจาไม่ดีเด็ดขาด ถ้าพูดจาไม่ดีขอให้คุณเริ่มเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางในการพูดเป็นพูดจาเป็นมงคลเลยอย่างเช่นคุณด่าใครขึ้นมาอย่างเช่นว่าไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น หรือบอกว่าทำไมชีวิตมันเป็นอย่างงู้น ขอให้คุณพูดกลับไปว่าโชคดี วันนี้ฉันโชคดีที่สุดเลย วันนี้มีแต่เรื่องดีๆ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ความจริงนะตรงหน้าที่คุณเห็น แต่ขอให้คุณเปลี่ยน เปลี่ยนคำพูด แล้วทุกอย่างจะดี แต่ว่า ผมจะว่าอย่างหนึ่งนะ ถ้าคุณสมมติว่าไปมีเรื่องกับคนอื่น สมมติว่าลูกหลานทำให้คุณไม่พอใจ ขอให้คุณเปลี่ยนคำพูด แทนที่จะไปด่าเขา ไปสั่งสอนเขา หรือว่าไปตำหนิเขา ขอให้คุณเปลี่ยนคำพูดเป็นคำที่เชิญชม เยินยอลูกหลาน เช่นสมมติว่าลูกคุณเนี่ยจะปีนออกหน้าต่าง หนีออกจากบ้าน หรือว่า ไม่ได้หนีออกไปเลยนะ หลานคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักอาจจะไม่ใช่ลูกหรือเป็นเด็กอะไรก็ได้ แต่ว่าถ้าคุณสมมติเป็นนักเรียนกันกำลังจะปีนออกจากรั้ว แล้วคุณเป็นครู คุณจะต้องชมเขา ถึงจะมันจะยากนะ บอกว่า ลูกหลานของฉัน นักเรียนของฉัน โตขึ้นได้เป็นนายกแน่ อะไรเงี้ยก็พูดแบบเนี้ย ถึงแม้ว่ามันจะขัดต่อหลักความเป็นจริง แต่ก็คือการลั่นวาจาไว้ก่อน ถึงแม้ว่าเขาจะปีนออกไปไปทำอะไรก็เถอะ แต่ว่าในอนาคตมันจะมีผลต่อจิตใจของเด็กคนนั้น หรือว่ามีผลต่ออนาคตของเด็กคนนั้น เพราะว่าคำพูดของคุณประกาศสิทธิ์ แต่คุณใช้ถูกบริบท แต่ถ้าคุณไปด่านี่จบเลยนะ เพราะว่ามันจะศักดิ์สิทธิ์มาก อันนี้พูดมาซะยาว และยาราศีกันผมจะบอกว่าทำไมราศีกันส่วนใหญ่ถึงบอกว่าเป็นโสด ก็เพราะว่าราศีกันมีพื้นที่เว้นระหว่างทางไว้ค่อนข้างเยอะ คือมีพื้นที่เว้นโลกส่วนตัวระหว่างตัวราศีกันกับคนอื่น เขาถึงเรียกว่าสาวพรหมจรรย์ไง ราศีกันเป็นสัญลักษณ์อะไรล่ะ เป็นสาวพรหมจรรย์ จึงบอกว่าความเป็นลูกสาวหรือสีของตัวราศีกันมันเยอะ คือหมายถึงว่าเวลาที่ราศีกันเนี่ยมีคนมายุ่งกับของตัวเองมายุ่งกับพื้นที่ส่วนตัวหรือ safe zone ของตัวเองหน่อยหนึ่ง ซึ่งเวลาคู่รักแต่งงานกันมันก็ต้องมีการละลาบละล้วงมีการอะไรแบบว่ายุ่งอย่างเช่นใช้โถส้วมร่วมกันใช้อะไรร่วมกันมันต้องมี ซึ่งอาจจะทำให้คุณไม่พอใจแต่ราศีกันหลายคนนะรับไม่ได้ จึงทำให้มีปัญหา บางทีอาจจะไม่ต้องมาแต่งงานกันหรอก แต่ว่ามันก็รับกันรับกันไม่ได้ก่อนที่จะแต่งแล้ว แค่มาอยู่ด้วยกันบางทีก็รับไม่ได้ ยกเว้นว่าจะเจอคู่ที่ เข้าใจซึ่งกันและกันจริงๆ แต่บางทีสำหรับราศีกันมันยาก เพราะว่ามันรับด้วยกันไม่ได้ และผมจะบอกว่าในชีวิตของราศีกัน ถ้าจะรุ่งได้นี่ผมพูดเรื่องลูก พูดเรื่องการพูดจา พูดเรื่อง อ่า เกี่ยวข้องกับ เกี่ยวกับความรัก มันมักจะมีปัญหา แต่การงานราศีกันเป็นคนทำงานเก่งมาก นอกจากพูดจะคิดจะทำอะไร เขาเป็นคนเนียบ ต้องมีความเรียบร้อย มีความละเอียดในตัวงานไว้ก่อน หรือเขาจะไม่ได้เป็นคนมีความละเอียด เป็นคนที่ฉี่ๆเชาะๆ เขาเรียกว่าเป็นคนที่แบบ แบบแบบยังไงก็เถอะ แต่ว่าก็จะเป็นคนที่ ทำงานออกมาได้ถูกใจเจ้านาย เพราะเป็นคนที่อย่างน้อยก็ตรวจสอบความเรียบร้อยเป็นเลขาที่ดีได้ หรือบางทีก็เป็นเจ้านายตัวเองได้เลย แต่พอเป็นเจ้านายตัวเองเนี่ยจะมีอารมณ์อาร์ติสที่ผมบอกไง จึงทำให้เป็นเจ้านายตัวเองลำบากก็ตรงข้อนี้ แต่คุณจะรุ่งโรจน์ได้อะไร ราศีกันต่อให้ประสบความสำเร็จในการงานหน้าที่การงานหรืออะไรต่างๆอย่างสุดสูงสุด แต่ก็จะต้องเข้าสู่ธรรมะอยู่ดี ในช่วงชีวิตช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิต เพราะว่าหนึ่งทนโลกไม่ได้ โลกในที่นี้คือโลกมนุษย์เนี่ย ก็จะคิดว่าเอ๊ะโลกนี้ต้องแสวงหาสัจธรรมของชีวิตเพื่อที่จะเพราะ จิตจิตหนึ่งมันจะคิดว่า สงสัยในโลกใบนี้ สองก็คือว่าจะรู้สึกเบื่อ สามก็คือเรื่องความรักเนี่ย พอเขาเจอมาก็จะอะไรยังไง ก็จะอาจจะเข้าไปบวช เข้าไปเข้าสู่ธรรมะ หรือบางทีอาจจะไปเข้ากรรมฐาน แต่ถ้าคุณจะเข้าอะไรพวกนั้นเนี่ย อย่าหลงผิดทาง ต้องเข้าสู่ทางสายกลาง แล้วก็จะมีอาจารย์เก่งๆ อะไรอย่างนี้ต้องหาแบบนี้นะครับผม แต่ชีวิตของคุณ คุณจะต้องเข้าไปสู่ธรรมะ และข้อที่ดีคือนำธรรมะนั้นน่ะ มาใช้กับชีวิตประจำวัน ไม่ใช่เข้าป่าทิ้งทุกอย่างเข้าป่าแล้วก็เข้ารกเข้าพงไปเลย อันนั้นก็ไม่ถูก อันนี้ผมพูดพื้นดวงประมาณนี้ วันนี้จะพูดพื้นพูดพื้นดวงไม่มากนะ แต่จริงๆแล้วราศีกันเนี่ย เห็นไหมว่าทำอะไรแล้วเนี่ย จะบอกว่าดาวพุธหรืออะไรก็ตามนะ มันเป็นดาวเทคโนโลยี จริงๆแล้วราศีกันเนี่ย ถึงต่อให้เป็นคนที่ดูเหมือนว่า ไม่ไม่ค่อยที่จะสุงสิงกับใคร ไม่ค่อยที่จะ เข้าสังคมกับใคร ส่วนใหญ่มักจะเป็นแบบนี้ไม่ใช่ทุกคนนะ แต่จริงๆแล้วราศีกันก็มีเพื่อนที่จริงใจพอสมควร แต่ว่าไอ้ความที่ตัวเองอ่ะเป็นคนที่เว้นระยะห่างก็เลยทำให้มีข้อเสียตรงนี้แหละ แต่ว่าแฟนเนี่ยถามว่ามีได้ คู่รักมีได้ ถ้าเกิดคุณสามารถบรรลุถึงธรรมะแล้วรู้ว่าอะไรเป็นอะไร บางทีอาจจะไม่ต้องจดทะเบียนสมรสเลยก็ได้ แต่ก็มีชีวิตอย่างมีความสุขแบบว่า เพราะถ้าคุณจดทะเบียนสมรสมันอาจจะ อันนี้ผมบอกเฉพาะบางคนนะ มันอาจจะไม่ใช่เหมือนกับกับทุกคน จึงบอกว่านี่คือพื้นดวงคร่าวๆ แต่ว่าอันเนี้ยไพ่ใบนี้คือดวงจรที่ผ่านมาเมื่ออดีต ห้าเดือน สี่เดือน สามเดือน หรืออดีตก็แล้วแต่ จริงๆแล้วคุณทำมาได้ถึงจุดจุดหนึ่งแล้วแหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานความรัก หรืออะไรแล้วแต่แสดงว่าคุณผ่านอะไรมามากแล้ว ในระดับหนึ่งที่ว่ามันสำเร็จมานะครับ อันนี้ผมพูดไปตอนแรกแล้ว สำเร็จครับ ไม่ว่าคุณคิดอะไรหวังอะไร มันก็ต้องมาดูใบเดอะสตาร์เห็นไหมว่าสำเร็จหรือเปล่า จริงๆแล้วไพ่ใบนี้คือ อาจจะมีอะไรมาให้คุณ ได้เริ่มมีความหวังเห็นไหมสำเร็จไปหรือว่าการงานโปรเจกต์แผนงานมันเริ่มสำเร็จ พอสำเร็จอะไรก็มีความหวัง อาจจะได้หลายเรื่องนะ อันนี้แล้วแต่ แล้วแต่มีคนแบบนี้เข้ามาเป็นคนรัก หรือว่าอาจจะ ตัวเองสำเร็จเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆ หรือเรื่องแผนการโปรเจกต์ที่ดงที่ดิน หรืออะไรก็ตามที่ตัวเองมุ่งหวังไว้ มันสำเร็จไปได้เปลาะหนึ่ง พอเปลาะหนึ่งสำเร็จอะไร ความรัก ไอ้ไม่ใช่ความรัก นี่ไพ่ใบนี้ คือ The Star หมายถึงว่ามีความหวัง จะบอกว่าบางทีตอนบางคนบางคนนะ ไม่ใช่ทุกคนนะ นี่การทำนายหยาบๆ ถ้าจะทำนายโอเคจริงๆเนี่ยมันส่วนตัวต้องทำนายส่วนตัว แต่ก็แล้วแต่ แต่ว่า ตักน้ำมาเติม แสดงว่าใครที่แห้งแล้งมานาน จะได้ชุ่มชื้น อันนี้ผมใบ้แค่นี้พอ เห็นไหมว่าตักน้ำมา เติมให้กับ พื้นดินที่แห้งแล้ง แสดงว่าช่วยเหลือผู้คนได้ ช่วยเหลือผู้คนได้บางทีอาจจะคิดอยากจะเป็นคนที่ช่วยเหลือผู้คน คิดอยากจะมา เป็นผู้ชี้ทางกับผู้คนก็เป็นไปได้ แต่ว่าก็หมายถึงว่าตัวเองแห้งแล้งต้องเติมให้กับตัวเองก่อน บางคนเรื่องความรักห่อเหี่ยวมากเลย ไม่เคยคิดจะดีเรื่องความรักเลยก็อาจจะมี อ่ะผมพูดใบ้แค่นี้นะ จึงบอกว่าเนี่ยเห็นไหมแม่น้ำ แม่น้ำคืออะไร แล้วมาเติมให้กับที่มันแห้งแล้ง ก็อาจจะมีความหวัง เพราะว่าไพ่ดาวหมายถึงความหวัง เกี่ยวกับเรื่องอะไรพวกนั้น แต่ว่าในกรณีนี้ก็หมายถึงว่าการงานของคุณมีความหวังใหม่ ถ้าใครที่โดนไล่ออกจากงานหรือพักงานมายาวเลย มีความหวัง อนาคตที่ถัดจากเดือน มีนาเป็นอย่างไร ผมจะว่าบางทีต้องลดมั่ง ลดความอีโก้ตัวเอง ลดความ อย่าญาตพูดนะ บางคนเห็นแก่ตัว เอาแต่ใจ เอาแต่แบบ เขาเรียกว่า ภาษาจีนน่ะ ผู้หญิงที่ลักษณะแบบเนี้ยเขาเรียกว่าโกตัก บางทีราศีกันมีลักษณะนี้แฝงอยู่ในตัวเองค่อนข้างเยอะ ซึ่งบางคนยอมรับไม่ได้ บางคนพูดเราไม่ฟัง ผมถึงมาไม่กล้าพูดไง จึงบอกว่าบางคนมันเป็นคนโกตักจริงๆ สำหรับคนที่เป็นราศีกันหลายคนไม่ใช่ทุกคนนะ บางคนฝึกได้ บางคนรู้ธรรมะ มันก็ไม่ได้เป็นคนโกตัก เพราะรู้ไงว่าตัวเองเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่แรก ก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่บางทีเห็นไหม ชอบเอาชนะ ชอบเอาแบบอะไรอย่างเงี้ย แบบชอบเอาชนะ บางคนเนี่ย ไม่ได้ชอบเอาชนะ แต่เป็นคนที่แบบบางทีแข็งเกินไป แข็งกร้าว พอมันเหมือนกับแข็งกร้าว บางคนรู้สึก โกตักจริงๆแล้วเนี่ย ในภาษา จีนแปลเป็นไทยเขาเรียกว่าค่อนข้างงี่เง่า เนี่ยแหละผมจึงบอกงี่เง่าในเชิงนี้มันหมายถึงหลายแบบ แต่ผมไม่กล้าพูดไปว่าอะไร เดี๋ยวจะโดนด่า จึงบอกว่าเนี่ยเขากำดาบไว้ทั้งที่ดาบมันแทงตัวเองนะ แต่ก็ยังถือดาบ ไว้กับตัวเองอยู่ดี บางคนก็หนีเนี่ยเขาหนีไปหมดเลย ทุกคนที่เข้ามาใกล้ราศีกันลักษณะเนี้ยหนีไปหมดเลย แต่ตัวเองก็ยังถือดาบเอาไว้อยู่ ก็คือเอามาทิ่มแทงตัวเองแล้วคนอื่นก็หนีไปหมดเลย บอกเอาดาบอยากทิ่มแทงตัวเองก็ทิ้งไปเลย เอาเอาเอาดาบเอาดาบเอาให้แทงตัวเองไปเลย เนี่ยคือข้อเสีย ถ้าเกิดแก้ตรงนี้ได้ ในช่วงที่แรกผมจะบอกว่าหลังจากเดือนมีนาคมนี่ยิ่งหนัก อารมณ์ความเครียดความกังวล ความที่ชอบเอาชนะ หรืออารมณ์หงุดหงิด อารมณ์ขุ่นมัวมันจะยิ่งมาเยอะ จึงบอกว่าเตือนไปแค่นี้ จึงบอกว่าถ้าแก้ตรงนี้ได้เนี่ย บางทีอาจจะมีสตาร์ที่ดี สตาร์คือความหวังจะดี ความหวังใหม่ๆ ความหวังเรื่องความรัก ความหวังเรื่องธุรกิจการงาน แต่ตรงเนี้ย ขัดขวางหมดเลย เนี่ยก็จะสำเร็จอยู่เนี่ยเห็นไหม แต่ตรงนี้ขัดขวางจบนะ ผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีติดต่อทักไลน์มาได้ที่ไลน์ที่ทารัสสองห้าหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีและเป็นโค้ชให้คุณด้วย ผมเป็นโค้ชนะครับผมและเป็นหมอดูลายมือพี่ซีผมมีประกาศการจบ โค้ชมา เอ็น แอล พี Neuro Linguistic Programming จากสถาบัน Neuro Linguistic Programming จากมูลนิธิเซนทเวียนนะครับผม ก็ เป็นสถาบันถูกต้องตามกฎหมายนะ แล้วก็มีใบประกาศจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระราชินีนุปถัมภ์ ก็เป็นหมอดู จริงนะครับผมไม่ใช่หมอดูเถื่อน ก็มีใบประกาศลายมือพระยิปซี แล้วก็โงเฮงนะครับผมก็ มีประมาณนี้ ผมเทรนให้คนมาหลายคนบ้างมันจะเป็นอาคันตุกะจากต่างประเทศ เป็น ซี อี โอ ชื่อดังของเมืองไทย เป็นเจ้าสัวของเมืองไทยนะครับผมแต่ขอปิดบังชื่อไว้ แล้วก็มีเจ้าของห้างทอง มีศิลปินดารา มี บางคนก็เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณมาดูกับผมหลายคนมากชีวิตพัฒนาไปทางที่ดีก้าวไกลก้าวหน้าหลายคนนะครับผมก็มีชีวิตที่ดีขึ้นหลายคนนะครับบางคนก็ฐานะตกต่ำจริงๆหรือมีบางคนหนักๆจริงๆผมก็แก้ไขเทรนให้เขาชีวิตดีหลายคนไปมากมายแล้ว ก็เชื่อผมไว้ใจผมนะครับผม หลายคนอ่าผมจะบอกว่าวิธีการดูทักเข้ามาทางไลน์ดีทาระสองห้าหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม ไลน์ดีผมทิ้งไว้ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ผมไม่พิมพ์ส่งไปไม่อ่านเสียงส่งไปแล้วเวลาดูผมดูให้คุณสดๆคอสดๆผ่านทางโทรไลน์นะครับผมเป็นหมอดูเป็นคนที่เต็มที่กับคุณไปเลยผมเต็มที่กับคุณนะครับผมก็ไลน์ดีท้าสองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube หรือจะเป็น Line oa ไลน์สำรองนะครับผมใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube เหมือนกันเป็นลิงก์ทักสำรองมาถ้าเกิดยังไงมีช่องทางสำรองคือ Line oa ช่องทางหลักคือ Line ท้าสองหกนะครับผม มีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานลายมือพีซีของเฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบถ้าใครที่ต้องการมาเห็นตัวตัวเป็นๆที่สำนักงานเลยแบบคอลแบบคุยกันสดๆหรือว่าที่สำนักงานกับแบบลายมือพีซีจะแบบหนึ่งชั่วโมงครึ่งแบบธรรมดาที่สำนักงานมีสองแบบนะครับที่สำนักงานก็คือมีแบบลายมือไอ้มีแบบ วี ไอ พี กับแบบธรรมดาสองแบบนะครับผมก็มาดูที่สำนักงานได้ ถ้าขอรสชาติขอที่อยู่ก็ทักเข้ามาก่อน ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe ให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจกดติดตามกด subscribe ไปเยอะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆจะส่งไปวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ